นะครับ ตอนนี้เรามาถึงพระแท่นดงรังแล้วฮะพระแท่นดงรังเนี่ยครับไม่พบประวัติที่แน่นอนนะฮะ
ครับผม
แต่ว่ามีบันทึกว่าเป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นนะครับ
และเป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยนะฮะ คู่กับพระพุทธบาท ใช่ไหม
แล้วก็พระพุทธฉายฮะที่สระบุรีนะครับ แล้วก็พระแท่น
พระแท่นศิลาอาสน์ที่อุตรดิตถ์ฮะ
ฮะ ใช่ครับผม แต่ก่อนนะฮะแถวเนี้ยมีแต่ต้นรังครับ เป็นป่ามีแต่ต้นรังอะครับ ไม่ค่อยมีบ้านคนอาศัยอยู่นะฮะเป็นที่ที่เงียบสงบมากนะฮะ
ครับผม
ใครจะเข้ามาสักการะเนี่ย ก็ต้องเดินมาไม่ก็นั่งเกวียนมาครับ ตามทางเกวียนนะครับ
ครับ
บรรยากาศมีเงียบสงบมากเลยเหมาะ การที่เป็นที่ดับขันธปรินิพพานของพระเจ้าครับผม
ครับผมแต่ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย คลิกที่ตรงนี้ครับ คลิกไปที่เว็บเราฮะจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่นี้ให้คุณได้อ่าน
ครับผม แล้วก็ในทุกๆคลิปนะฮะ ก็จะมีแบบนี้ให้คุณ คุณก็เลือกได้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ครับ
ส้มจริงๆอยากเกิดมาจนส้มจริงๆจนไล่เข้มเลยใหญ่
ที่ขอทานเขากินและฉันไม่อายหรอก อายอดท้องกิ่วหิวไม่ไหว ก็เกิดมาจากบ้านนอกใกล้คอกนาพอ4 ขวบโตมาละตาก็มืดไป เคยมีผัวใหม่เก่าละเขาก็ตายจากต้องตกระกำลำบากไปกันยกใหญ่เลยขอทานเขากินร้องเป็นศิลปะ อันพ่อแม่ให้มาเป็นมรดกไทยเป็นมรดกตกทอดมาจนแก่เฒ่าจนเดินเหินแข้งเข่าชักจะไม่ไหว แล้วกรมประชาสงเคราะห์เขาก็จับตัว ว่าขอทานนี้ชั่วขอไม่ได้ไปติดนะอยู่สองที่ก็หลายปีอยู่เลยมานั่งนึกดูก็ชักจะเปลี่ยนใจ ขอทานเขากินและช่างน่ารำคาญเลยคว้ามีดปาดตาลไปเหลาไม้ปิ้งไก่เอาขอทานเขากินนะมันน่ารำคาญเลยคว้ามีดปาดตาลไปเหลาไม้ปิ้งไก่